สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
เม้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า เก้าบาท สิบ บาทนะคะ
อ่ะ
อ่ะตัวแรกเป็นซาร่าเลยลูกค้าจ๋าเป็นหมวดผ้าเด็กหนาปานกลางนะลูกค้าจ๋ามีเป็นทั้งแบบว่ากันหนงกันหนาวแต่ว่าไม่ได้หนาวจ๋านะลูกค้าจ๋าไม่ได้หนาแบบว่าต้องเป็นบุบนวม
ค่ะ
บุบนวมนั้นหนาจะจ๋าไม่ค่อยมีนะลูกค้าจ๋าส่วนมากก็จะเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์นะคะ
ใช่ ค่ะ แล้วในนี้ก็จะมีแบบว่าทั้งแบบแนวกันหนาวแนวสเวตเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าผ้าบางนะคะ มีมาหมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
Baby Gap ค่ะ
อ่าแบรนด์ก็จะเยอะๆนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็จะเยอะๆหน่อยคาตรงคาเตอร์ลายกระตรงการ์ตูนลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็จะเยอะๆหน่อยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ สี่พัน บาทเท่านั้นมีกี่ลูกจ๋า
มีแค่ลูกเดียวค่ะพี่แอลค่ะ
อ่ะมีแค่ลูกเดียวมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวอากาศเย็นๆลูกค้าจ๋าต้นทุนเก้าบาทสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวในราคา
Adidas ค่ะ กระสอบเดียว
สี่พันบาท
คาเตอร์ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากเริ่มต้นที่งบไม่เยอะค่ะลูกค้าจ๋ามาทางนี้มารับกระสอบนี้ได้เลยลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ อาริโซนาค่ะ
แก็บจ้า
ป๊าดอาริโซนามีมาคาเตอร์มีมา แล้วก็มีแบบว่าคะมาเลยนะคะ ทั้งเด็กเล็กนะคะ เด็กอ่อนนะคะ เด็กโตนะคะ มีคือของเขามีคละมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค้าค้ามาก็ว่าได้นะคะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้ชอบกระสอบนี้ F เลยชอบกระสอบนี้ F ได้ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะเป็นผ้าเด็กหนาปานกลางค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อมีมาค่ะ
ค่ะ มีค่ะ
กางเกงมีมาค่ะ
มาค่ะ
อ่ะกระโปรงมีมาเด็กหญิงเด็กชายมีมาแบรนด์ก็หลากหลายค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo
มีค่ะ ใช่ ค่ะ
Uniqlo มีมา Carter's มีมาเอช
มีมาค่ะ
แอนด์ เอ็มมีมาค่ะลูกค้าจ๋า
Baby Gap มีมาค่ะ
แก๊ป มีมาแล้วก็อะไรนะคะ
อาดิดาสมีมาค่ะ
อามีค่ะ
แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ
ใช่ค่ะแบรนด์จะเยอะๆหน่อยลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็จะเยอะๆหน่อยนิดนึงสำหรับตัวแบรนด์นะคะ
แจ็คบันยูนะคะ อ่ะเป็น bodysuit แบบนี้ก็มีมาพี่แอลค่ะ
มีค่ะ
คือแบบว่าลูกค้าที่รับกระสอบนี้ไปนะคะ สามารถขายได้หลากหลายเลยนะคะขายได้ตั้งแต่เด็กเล็กนะคะ
คาเตอร์
เด็กโตนะคะ แล้วก็แบบว่าเด็กอ่อนนะคะ
ค่ะ
มีคะมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าสามารถแบบว่าไปคัดแยกทำราคาได้
ได้ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็มีค่ะนาลูกค้านานานาคันละคันลูกค้าค่ะโอ้เมื่อยนะอะคาเตอร์จ้า
อ่ะ ไป
คาเตอร์จะเยอะๆหน่อยลูกค้าจ๋าค่ะเป็นหมวดของเด็กนะคาเตอร์เราขาดไม่ได้วันนี้เรามีโอกาสมารีวิวค่ะลูกค้าจ๋าราคาค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ สี่พันบาทค่ะ
อ่าราคา สี่พัน บาทเอาไปเลยคุณภาพเกรดเอ
ค่ะ
ลีซื่อๆนี่แหละค่ะลูกค้าจ๋า
ปาดลี
ลี
ลีมีมา
ลีค่ะ
ปา ดเบบี้แก๊ปมีมาค่ะ
คาเตอร์เบบี้แกมีมา
อ่ะคาเตอร์ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม มีมา
มาค่ะ
แก๊ปมีมา
มาค่ะ
อ่ะอะไรคะ
แล้วก็ Adidas มีมาค่ะ
อาดิดาสมีมา
แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ที่เป็นของเด็กนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ้าต้นทุนเก้าบาท
ค่ะ
เก้าบา
เก้าบาทค่ะ
ทเก้าบาท
เก้าบาทค่ะ
เก้าบาทบางตัวขายเจ็ดเก้า
ได้ค่ะ
บางตัวขายแปดสิบบางตัวขายสามตัวร้อยเอาเร็วๆค่ะมิ้นค่ะสายฟ้าแลบค่ะ
ได้ค่ะ อ่ะขายตัวละยี่สิบบาท
เอาเร็วๆนะช่วงนี้ฝนตกอ่ะยี่สิบบาทเอาเร็วนะช่วงนี้ฝนตกเอาดีๆนะ
ขายตัว ยี่สิบบาท
อ่ะยี่สิบบาทได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แนะนำให้ลูกค้าอันไหนที่สวยๆคัดแยกทำราคาได้ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเก้าบาทบางตัวนะขายแปดสิบยังได้
ได้ค่ะ
เอาเร็วๆบางตัวห้าเก้ายังได้เอาเร็วๆค่ะลูกค้าจ๋าสามตัวร้อยยังได้แต่ว่าเราไม่แนะนำนะลูกค้าคะแต่กระสอบนี้ราคาย่อมเยาทดลองก่อน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ก่อนได้ค่ะ
เอาไปเทสก่อนสี่พัน
ได้ค่ะ
บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ในราคา สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ
ปลายห้อยแบบนี้มีมาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คือแบบว่ายั่วๆเลยนะคะ ต้นทุนก็สุดคุ้มมาก เก้าบาทเท่านั้นนะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่แบบว่าขายแนวเด็กอยู่แล้วเอาไปขายกันได้นะคะสามารถคัดแยกทำราคาได้
ได้ค่ะ
เด็กเล็กราคาหนึ่งเด็กโตราคาหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็หลากหลายนะลูกค้าจ๋าถือว่าหลากหลายเลยนะลูกค้าจ๋าจะเป็นผ้าบางค้ามาบ้างสไตล์แบบนี้บริสุทธิ์ลูกค้าจ๋ากกนอาจจะมีติดมาบ้างถุงเท้าอาจจะเจอบ้างลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นแบบว่าเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางเป็นรวมๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ รวมทุกอย่างจริงๆนะคะคือแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเด็กอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
จบเลยนะคะพี่เอาค่ะ คือ bodysuit ก็มีนะคะ
มีค่ะ
เดทก็มีนะคะเสื้อก็มาค่ะ
มาจ้า มาจ้า
กางเกงก็มีนะคะ
มีค่ะ
คือแบบว่ารวมทุกของเด็กเลยนะคะ
ใช่ค่ะมีทุกอย่างของเด็ก
ใช่ค่ะ
อยู่ในนี้จ้ะมีทุกอย่างของเด็กอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาท
ค่ะ
ป้าไม่น่าเชื่อลูกค้าจ๋า
ป๊าด
ใสค่ะ
ใส่แบบว่าตะมุตะมิเลย
ราคาสี่พันบาทต้นทุนจ้ะมิ้นจ๋า
ต้นทุนเก้าบาทค่ะ
ต้นทุนเก้าบาทสามารถเอาไปแมทใส่กันนะเดี๋ยวเราจะหาคู่ลูกค้าจ๋าอ้างเกงไปก่อน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เป็นตัวนั้นเป็นแนวนั้นใส่กับเสื้อยืดก็ได้
อ่า ได้ค่ะ
ได้ค่ะลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะหาคู่ให้ลูกค้าเอาเสื้อหาแบบว่าใส่คู่ให้ลูกค้าลูกค้าจ๋าบางตัวนะเป็นแบบว่าเหมือนชุดนอนค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนชุดนอนสไตล์แบบนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปหาคู่อีกทีหนึ่งแต่ถ้าแบบว่าเน้นย้ำลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ใช่ค่ะ
F ก่อนเลยลูกค้าจ๋า F ก่อนเลยดูไลฟ์สดนะตอนนี้
ใช่ค่ะ
F ก่อนเลยลูกค้าจ๋าขายผ้าเด็กอยู่แล้วหรืออยากได้เป็นผ้าเด็กที่ต้นทุนที่ไม่แพงมาก
ค่ะ
ราคา soft ๆแล้วก็ได้คุณภาพเกรด A
ค่ะ
แนะนำเป็นลูกนี้แนะนำเป็นกระสอบนี้ได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะป้ากระเป๋าค่ะกระเป๋าค่ะ
คัตเตอร์ค่ะ ทุกตัวแน่นอนนะคะเหมาะเลย อุ้ยสวยเท่นะคะ ลูกค้าค่ะ สามารถเอาไปจับ match จับคู่กันได้นะคะ ถ้าเป็นเดทลูกค้าก็ไปขายแยกนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าเสื้อกับกางเกงนะคะ สามารถจับ match กันได้ เสื้อยืดจับ match กับกางเกงคาโก้เด็กได้เสื้อยืดจับ
ได้ค่ะ
match กับกางเกงยีนก็ได้นะคะ
ได้ค่ะใช่ค่ะคือในหนึ่งกระสอบเราค่อนข้างว่าหลากหลายนะลูกค้าค่ะค่อนข้างแจ๊บจ้าอ่ะเด็กโตหน่อยเด็กโตยกมือขึ้น
เป็นหมวกก็มีมาค่ะ
ลูกค้าจ๋าจะเด็กโตจะเด็กเล็กจะเด็กโอสูงไม่สูงมีมาในนี้แหละลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
สี่พัน บาท ได้ทั้งเด็กโตจ้าลูกค้าจ๋า สี่พัน
ค่ะ
บาท มีทั้งเด็กเล็กค่ะลูกค้าจ๋าสี่พัน
ใช่ค่ะ
บาทมีแบรนด์จ้า
แบรนด์คาร์เตอร์ค่ะ
อ่าแบรนด์จ้า
เบบี้แก๊ปค่ะ
แบรนด์
เอ่อซาร่าค่ะ
แบรนด์
โอ้แล้วก็หลากหลายแบรนด์เลยนะคะโอ้
อ่านึกว่าว่าจะจำเมื่อยแท้จำเก่งแท้นะคะลูกค้าคะแบรนด์ส่วนมากจะเป็นของคาร์เตอร์ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็แก๊ปจะเยอะๆหน่อยนิด่นึงแล้วก็ตบท้ายด้วยพูม่าไปต่อที่คาร์เตอร์จ้าลูกค้าจ๋าคาร์เตอร์ก็จะเยอะเยอะๆลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะ
ย <laughs> ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
bodysuit สไตล์แบบนี้รอบหน้าขายดีมาเป็น bodysuit ล้วน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบว่าเป็นผ้าบางๆนะรอบหน้ามาเป็นเด็กบางล้วนลูกค้าจ๋ารอบหน้าค่ะลูกค้าจ๋าขายเป็นท่อนล่างขายกางเกงดีๆรอบหน้ามาเป็นขาสั้นล้วนรอบหน้าค่ะลูกค้าจ๋ายีนแบบสไตล์แบบนี้รอบหน้ามาเป็นยีนล้วนสามารถแยกกลุ่มตลาดให้ลูกค้าได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะลูกค้าค่ะเพราะว่าหมวดนี้กระสอบนี้ราคาคุ้มมาก
โซลกี้ค่ะ
สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าที่ได้ไปคือคุ้มมากนะคะ
ใช่ ค่ะ คุ้มจริงๆนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถแยกกลุ่มตลาดได้นะคะ จับเซ็ตจับ match ได้นะคะ ลูกค้าค่ะ ยิ่งแบบว่าขายเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วเนาะสามารถเอาไปค้าไปเสริมในร้านได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะต้นทุนเก้าบาท
ใช่ค่ะเก้าบาทสุดคุ้มเลย
เราให้สิบบาท เราให้สิบบาทแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ลูกค้าลองไปนับจำนวนชิ้นก่อนตัดตัดสินใจซื้อด้วยแล้วก็ขายด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเราเน้นย้ำที่น้ำหนักค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้ากิโล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคา สี่พัน บาทเยี่ยม
โอ้ยเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมต้นทุน
เก้าบาทค่ะ
เยี่ยม
เก้าบาทค่ะ
เยี่ยมต้นทุนเก้าบาทค่ะลูกค้าจ๋าขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้
ได้ค่ะ
ขายหนึ่งร้อยยี่สิบได้ขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้จากต้นทุนจะมิ้นค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ จากต้นทุนเก้าบาทค่ะ
เก้าบาทกางเกงกระเป๋าข้างมิ้นจ๋า
ป๊า ด เก้าบาทค่ะ
โอ้เก้าบาทแต่ว่าเราบอกเก้าบาทเก้าบาทเนี่ยเราไม่ได้ขายเป็นตัวลูกค้าจ๋าทางบริษัทบัสของเราขายยกค่ะ
ค่ะ ขายยกกระสอบค่ะลูกค้าค่ะ
ขายยกขายเหมานะคะลูกค้าจ๋าอย่างเดียวนะคะเป็นยังไงคะ
อันนี้อันนี้เท่ อันนี้น่ารักค่ะพี่เอ๋ค่ะ แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีแบบว่าลูกลูกอยู่แล้วเนาะวันหนึ่งใส่แบบว่าแบบลายๆ
ค่ะ
วันต่อมาใส่ใส่แบบว่าเรียบๆน่ารักใช่
อ๋อสองด้าน อ๋อเสื้อสองทางเสื้อสองทางเสื้อสองทางเก้าบาทได้เสื้อสองทางไม่ต้องซัก
เก้าบาทได้เสื้อสองทาง ค่ะ
ใส่กลับไปกลับมา
ใช่ค่ะวันหนึ่งใส่สีหนึ่ง
ก็ได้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 นะ
ได้เลย
ได้เหมือนกันนะ
อ่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ แล้วแบบว่าหมวดนี้คุ้มมากได้ทั้งผ้าบางได้ทั้ง
ค่ะ
ผ้าบางเอ่อผ้าหนาปานกลางนะคะ คือแบบว่าสามารถคัดแยกขายตามหรือว่าฤดูกาลได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ได้นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นผ้าบางสไตล์แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าก็มีมานะคะสามารถเอาไปแมทใส่กันได้เลยลูกค้าจ๋าไปขายคู่กันได้เลยบางตัวนะเป็นหนาปานกลางก็จริงตัวนี้เป็นของดิสนีย์ลูกค้าจ๋าชำรุดเสียหายเปื้อนดำต้องเอาไปซักเอาไปรีดอาจเจอบ้าง
ค่ะ ค่ะ แพตเตอร์ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคแต่ว่าบ้านเราทุกวันนี้นะลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนนะว่าน้ำยาทุกวันนี้นะค่อนข้างเยอะนะ
แพตเตอร์ค่ะ ค่ะ
น้ำยาซักจุดคราบเหลืองคราบสนิมคราบนมคราบแบบว่าคราบแบบว่าเล่นต่างๆลูกค้าจ๋าสามารถแบบว่าไปซื้อได้นะลูกค้าคะหรือว่าเข้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
Google ลองดูนะคะว่าน้ำยา
ใช่ค่ะ
อ่าขจัดคราบฝังนมฝังแน่นมี
ใช่ค่ะ
มีนะคะ
ใช่ค่ะปาด
อ่ะใช่ค่ะ อันนี้เราก็ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า ส่วนที่เหลือยังไงเรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบ ความสวยยังไม่หมดค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ รถ อาร์ เค ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจะขออนุญาตประมาณการนะคะ เก้าบาท สิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ